เอาละครับต่อไปไปในเรื่องของวัคซีนโควิดนะครับสำหรับเด็กอายุ
อ่า อืม
6 เดือนถึง 5 ขวบนะครับหลังจากที่
อ๋อเป็นความ คืบหน้าเนาะ
อย.ไทยมีการอนุมัติการใช้วัคซีนแล้วนะครับ
เออ ครับ
ล่าสุดทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็เดินหน้าในการจัดหาวัคซีนสำหรับเด็ก 6 เดือนถึง 5 ปีนะครับก็ของไฟเซอร์นะ
ครับ ครับ
คาดว่าจะส่งมอบในเดือนตุลาคมนี้นะครับโดยคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้ลงนามจัดหาวัคซีนโควิดฝาสีแดงจำนวน
อืม
3 ล้านโดสนะครับเพื่อ้ฉีดในเด็กเล็กนะครับร่วมกับทางผู้บริหารของไฟเซอร์นะครับหลังจากที่มีการปรับแก้สัญญาในการจัดซื้อวัคซีนให้มีสัดส่วนของวัคซีนเด็กก็คือ
โอ ครับ
6 เดือนถึง 5 ปี
อืม
นะครับโดยทางอย.ไทยเนี่ยก็อนุมัติแล้วในการใช้วัคซีนตัวนี้นะครับคาดว่าจะเริ่มทยอยส่งมอบวัคซีนให้กับประเทศไทยในเดือนตุลาคมนี้
อืม ครับ
นะครับซึ่งวัคซีนโควิดสำหรับเด็กเล็กนะครับก็เพื่อป้องกันอาการรุนแรงนะครับรวมถึงกลุ่มอาการอักเสบหลายระบบที่เป็นภาวะแทรกซ้อน
อ
รุนแรงสำหรับเด็กบางคนได้นะครับ
ืม อืม
ก็รอประมาณอีก1เดือน
ครับ
ท่านที่มีลูกหลานนะวัย 6 เดือนถึง 5 ขวบก็ติดต่อไปฉีดวัคซีนเด็กได้กับหน่วยพยาบาลที่อยู่ใกล้บ้านของท่าน
ครับ อืม อย่างคราวที่แล้วก็เป็นฝาส้มเนาะ
ครับ ครับ
ฝาส้มแล้วก็เด็กที่ต่ำกว่า5ปีอันนี้เป็นฝาสีแดง
ครับ
อ้าวนะครับ
ก็เป็นไปตามสูตรตาม ช่วงอายุนะครับ
อืมแต่อย่างที่ยืนยันได้แน่นอนนะครับก็คือว่าคนที่ฉีดไปแล้วเนี่ยผล ที่คล้ายๆงานวิจัยนะว่ามีการฉีดมาก่อนหน้านี้เนาะมันก็ทำให้อาการเจ็บป่วยจากโควิดเนี่ยมันน้อยลง
โอ้เบาบางลงเยอะ
เบาบางลงนะฮะมันก็ไม่หนักหนาก็ฉีดไว้ก็น่าจะโอเคที่สุดแล้วแหละในช่วงนี้นะครับอืม
ครับ ดีกว่านะครับ